สวัสดีค่ะ วันนี้โบราเล่นชิลก็มาเล่นกับคนดูนะคะ เล่นชิลๆสไตล์เราไม่ซีแต้ม ลบก็เล่นใหม่ มันก็มีลบบวกลบบวกอยู่นั่นแหละ ตอนนี้พี่ก็ลงมาลงแยกอีกแล้ว ตอนนี้พี่ลงมาเห็นศัตรูตัวเดียว พี่ก็ยิงมันล้มไปแล้วไอ้ศัตรูมันปล่อยตัวเนี้ยยายแมงมุมอ่ะ มันก็จับพี่มันก็เลือดลดเยอะอยู่นะ อันนี้คนดูมาเอาพี่ยิงมันไอตัวนู้นพี่ยิงมันล้มแต่โชคดีที่มีคนดูอยู่ใกล้ๆก็ดึงพี่มา ใครเล่นอยู่ก็รายงานตัวด้วยนะ ถ้าใครเล่นกับพี่ในคลิป ตัวนี้ก็มีตัวไปยิงอีก พี่ก็พยายามที่จะโคบให้มันแต่ AC เอ้ยไม่ใช่ AC สิ Woodpecker เนี่ย ยิงกว่าจะจับตัวให้ ตัวนี้ก็มีตัวฝั่งนั้นอีก พี่ก็มาดึง skill การตั้ง ice wall คือ0ตอนนี้กระสุนพี่ไม่ค่อยมีเลยกระสุน AR พี่หมด พี่หากระสุน AR ก่อน แล้วคนดูก็ยิงมันล้มไปแล้วมันก็มีอีกมันมีตัวอีก ตัวนี้มันอยู่ตรงกังหันลมเนี่ย พี่ก็พยายามที่จะยิงมันมันก็แอบโผล่เข้าโผล่ออกอยู่นั่นแหละ พี่จะตั้งไอวอลให้คนดูมาเก็บของคืน ตอนนี้ก็ดวลกัน1-1พี่ก็ยิงมันล้มไป ถ้ามันมีเข็มมันรอด แต่มันไม่มีเข็ม กระสุนพี่ก็มีน้อยเหลือเกิน ตอนนี้คนดูก็ล้มพี่ก็จะไปดึง นี่ก็ตัดภาพมาที่มีตัวมันยิงกันอยู่ทางนู้น พี่ก็ยิงมันล้มไป2ตัว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดึงกันไหม แต่มันไม่ดึงกัน เหมือนมันกดให้มันตุยเลยอะสงสัยเพื่อนมันรีบดึงมั้ง มันล้มปุ๊บมันดึงกันไม่ได้ มันก็บอก เพื่อนก็บอกให้กดตุย จะได้ชุบ ตอนนี้พี่ก็ขึ้นมาอยู่บนบ้านนี้นะคะ แล้วมันก็มีตัวมาทำอะไรอยู่แถวตู้ม่วง พี่จะยิงมันมันไม่เห็นพี่ มันก็จะขึ้นมาก็จะอีเลยค่ะ
Rampage!
พี่ก็ยิงมันล้มไป ตอนนี้ได้7คิวแบบงงๆ เล่นไปเล่นมาได้7คิว นี่ก็ตัดภาพมาที่วงมันเริ่มน้อยแล้ว คนมันก็เหลือน้อยแล้ว คนเหลือแค่3คนเอง ศัตรูนั่นเหลือ3ตอนนี้ศัตรูเหลือ2แล้ว ตัวนี้ ไปช่วยยิงหรือไปช่วยลาดนะคะ <laughs> ช่วยลาด เดี๋ยวนี้ก็เหลือหนึ่งตัวและหาไม่เจอ ตัวเดียวเนี่ย เราจะพาคนดูเอาบูย่า ตัวเดียวก็หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน แล้วคนดูก็ยิงมันตุยไปค่ะ ได้บูย่ามาได้9 คิว